สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผม ศักดาชาวนาพารวย วันนี้พามา อัปเดตนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้สินค้าตัวแรกนะครับ เทนเดอร์นะครับ ยาย่อยสลาย ข้าวดีดข้าวเด้ง ต่อสั่งฟางข้าววัชพืชในนาข้าว ครับ ย่อยได้ดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นไฮดรอกไซด์จุลินทรีย์ไฮดรอกไซด์ที่เข้มข้นนะครับ อ่า จะช่วยย่อยวัชพืช ในนาข้าวข้าวดีข้าวเด้งเราได้ดีมากนะครับ แล้ว อีกตัวนะครับที่ผมได้ใช้ ตัว แร่ภูเขาไฟใบหยกนะครับ ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้ข้าวแตกกอดีมากนะครับ อ่าจะทำให้ดินเราที่ว่าเป็น ดินเสีย ดินเค็ม ดินเปรี้ยว ดินเป็นสนิมนะครับ ในนาข้าวเรากลับมา ทำให้ดินดีขึ้นนะครับ และก็จะช่วยให้ ในนาเรานะครับ มีไส้เดือนเยอะขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้ ดินร่วนดินซุยดีนะครับ ตัวนี้นะครับ และหลังจากที่ได้ใช้แร่ภูเขาไฟใบหยกไปแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับที่ผมได้ลงคลิปไปได้ฉีดกิ่งทองนาโนเอนไซม์นะครับ แล้วก็ผสมกับไทม์สปีดนะครับ วันนี้ผมจะมาให้พี่น้องชาวเกษตรกร ลองมาดูข้าวผมนะครับ จากที่ได้ใช้ไปแล้ว ตามมาดูกันครับ นี่นะครับ ข้าวของผมนะครับ หอมปทุมนะครับ พี่น้องลองดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ จากที่ได้ใส่แร่ภูเขาไฟใบหยกและฉีดกิ่งทองนาโนเอนไซม์ มาดูกันใกล้ๆนะครับ ข้าวมีความ สวยแข็งแรงและแตกกอต้นแบนเลยนะครับ นะครับ ไงครับ ไงครับ ดูนะครับ นี่ดูกันเลยนะครับ ไงครับ ต้นแบนเลยนะครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์ แข็งแรง ไม่มีแมลงรบกวนเลยนะครับ อ่า แล้วมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถอนรากให้ดู รากข้าวนะครับ นะครับ เป็นไงบ้าง รากยาว ขาวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นไงครับเนี่ย แล้วก็ยึด รากลงแทงลงดินดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ขาวสมบูรณ์พร้อมที่จะกินปุ๋ยได้ดีเลยนะครับ เดี๋ยวล้างน้ำให้ดูก่อนนะครับ เป็นไงวะ เป็นไงพี่น้อง โอ้โห รากขาวบ้า นี่เลย ขาวยาวสมบูรณ์อันนี้ พร้อมที่จะ รับสารอาหารได้ดีมากเลยนะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ นะครับ ไปดูกันนะครับ อันนี้ก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ นะครับนี่ก็ผมจะให้ดูอย่างนะครับพี่น้อง ข้าวเรานะครับ นี่นะครับ พอ มีไปนะครับแมลงไม่มีรบกวนเลยนะครับแล้วก็ต้นแข็งใบตั้งเลยนะครับ นี่นะครับ เสียงดังสากสากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก แข็งแรง แต่คอดี ดูนะครับพี่น้อง ข้าวของผมนะครับ หอมปทุม สิบสี่ไร่นะครับแปลงนี้ มาอัปเดตให้ดูนะครับ ก็วันนี้ผม ศักดาชาวนาพารวยวันนี้พามาอัปเดตนะครับ หลังจากที่ได้ เจ็ดวันไปแล้วพามาอัปเดตดูข้าวการเปลี่ยนแปลง ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ